โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับวันนี้มาพ้อกับช่องคำโป่ม Channel ครับ วันนี้ได้หนวดหมึกครับ หนวดใหญ่ๆแล้วครับ อันนี้ปีกน้อยหนึ่งอ่ะ น้ำจิ้มครับน้ำจิ้ม หนวดใหญ่ๆครับ มีผักแกล้มครับมีผักสลัด ซี่หอมครับ แป้งถั่วคือเก่าครับแล้วก็ลำน้อยหนึ่ง ครับ ลองเบิ่งครับเป็นจั่งใด หนวดใหญ่ๆครับ ครับ คำใหญ่ๆครับเป็นจั่งใดกินให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับ ลวกหมึกยักษ์ครับ กรอบๆครับพี่น้อง ตัวนี้ปีกมันนะครับนี่ นี่ครับ
Wow.
จิ้มแซ่บๆครับ เปรี้ยวๆหวานๆเค็มหน่อยนึง ครับ หนวด หลาย ครับ คำใหญ่ๆครับ กัดเขาบ่บ่ดิ
Okay. Yeah.
ผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด ติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ กดไลค์กด ซับสไครบ์ ครับ กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้นำเลยนะครับ วันนี้ว่างครับ ครับจาก ก็รับงานมา เฮ็ดคลิป นะครับตอนนี้ใหญ่คุยใหญ่ กบกรอบครับ หนวดครับ คำใหญ่ๆคำโป่มๆ ใส่มาแต่หางครับ ไปซื้อของใส่มา มาเด้อครับพี่น้อง มากินนำกันครับ บรรยากาศยาม บ๊ายบาย ลวกจิ้มปลาหมึกครับ หนวดหมึกยักษ์ หนวดใหญ่หลายกัน เหนียวอยู่ครับจังหน่อย ครับ ลองเดียว ลองใหญ่ไม่ได้กินเบิดมันนี่ปีกมัน นี่ปีกมันผมบอกเอาเอาปีกมาน้อยเดียวบ่ได้เอามาหลายครับ หนวด หนวดได้ หนวดเดียวครับ เกือบกิโลครับ แปดขีดเก้าขีด ลำ ข้อมันมาหม้องนี้ เออนี่หยังมันหม้องนี้ ครับ ตอนบักใหญ่ ยำขาดบ่วะนี่ อ่ะลองเบิ่งพี่น้อง คำใหญ่ๆ เข่าขาดบ่เว้ยยำได้บ่เนี่ย
Oh no!
อื้อหือ เหนียว <laughs> เหนียวอยู่ครับ วันไม่ใช่ สูงเป็นต่ำ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ครับเป็นกำลังใจครับ ปีกนี่ยำง่ายกว่าโอ้ฮ้อน หน้าแตกบ่ นี่ยำง่ายกว่าครับ แจ่วเผ็ดเผ็ด เปรี้ยว บรรยากาศยามบ่ายๆครับ ลงให้เบิดเลยพี่น้อง ใหญ่ละ เนาะ ใหญ่ครับ ต้องหั่นมันดอก ยัดเข้าไป จำยัดเข้าไป โอ้ยฮ้อน แต่แตก น้ำรองก่อน แจ่วนี่เขาทาได้ไหมเนาะ ผมมีสูตรหรอกครับ ปรุงยังก่อนสิแซ่บ ครับ ฝากแนะนำเพื่อนๆหมู่พวกกันด้วยครับผู้ใดเดี๋ยวเขามาติดตามครับ ฝากติดตามช่อง ให้นำนะครับคำโป่ม Channel ครับ ตัวนี้เอามาตั้งไว้เลยครับ พวกกันสีสัน กินบ่เป็น หนวด เหนียว หนวดแนวนี้ ครับ หยัดมันลงไป มา หยัดมันลงไป อันนี้ก่อน อันก็ไปน้อง ตอนใหญ่แล้วยำบ่แหลก มาได้ครับมากินน้ำกันผู้ใดเขามาที่หลัง ครับ น้ำจิ้มเบิ่งน้ำจิ้ม นี่ครับนี่ครับ จิ้มน้ำจิ้ม คำใหญ่ๆ ให้เขามาเบิ่งแต่เห็นคลิปนี้นะครับคลิปหน้าอยากให้กินอีหยังให้เบิ่งครับ คลิปหน้าอยากให้กินหยังให้เบิ่งไอ้ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ คันอยากให้กินหยังก็ คอมเมนต์มาได้ครับ ครับ ทำยังไง อือหือ สุดยอดครับ เก็บเสร็จแล้วครับ ไม่พีบางขอมาว่า กินปลายำปลาหมึกให้เบิ่งแหน่เนาะ ยำปลาหมึกบ่ได้ยำก็เลย ลวกจิ้มนี่แหละครับ พี่กุ้งครับพี่กุ้ง เพราะว่าน้องเจ๋งไง กินยำปลาหมึกให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่า ลวกจิ้มก่อนมื้อหลังค่อยยำ ตอนแนวนี้บ่ค่อยกรอบปานใดเดี๋ยวเที่ยวหลังสิซื้อ ไอ้ หนวดหมึกไอ้ขาวๆไหมครับ ที่ เห็นเขากินกันนะครับกรอบๆมันหนวดหมึกอิหยังนะมื้อหลังให้ซื้อครับ บ่มาลวกจิ้มก็มายำนี่แหละครับ อันนี้ไปโลตัสมาเห็นแต่อันนี้ก็มีแต่อันนี้ ครับตอนนึง สดใสกับเปลือกมะนาวเลยครับ ขมๆเปรี้ยวๆ ครับ โอ้ เปรี้ยว มะนาวไม่ได้บีบ <coughs> เหลือสี่หาตอนไปเนาะ มาเอาแฮนเบิร์ด สองตอนสุดท้ายไปเนาะ ตอนสุดท้าย คำสุดท้ายโซ่คำใหญ่ๆ สดน้ำพอ คำใหญ่ๆ เป็นโป่ง อืม น้ำจิ้มสุดยอดครับ เหนียว ครับผมใคร สุดท้ายเนี่ยก็ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งนะครับก็อย่าลืม กดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ ช่องคำโป่มน้ำเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานครับ ครับผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
กดติดตามผมด้วยนะครับ